ฉลามขาวว่าสูงเลยนะครับเจอทักเกอร์ซอเรลนี่ต้องหลบครับวันนี้
โอ้180กลายเป็นคนตัวเตี้ยไปเลยครับ
และเป็นโยงที่เก่งซะด้วยนะครับทักเกอร์ซอเรลครับแข็งโป๊กครับ
มาออกหมัดดีครับฉลามขาว โอ้ยจิ้มขวาลำตัวครับทักเกอร์
เปิดเกมเดินเข้าหาตลอดนะครับทักเกอร์ซอเรลครับเจอขวาของฉลามขาว ระมัดระวังตัวกันทั้งคู่ครับ อาจารย์อวยพร บอกว่าต้องเดินครับ
ฉลามขาวบอกแป๊บนึงครับจารย์ <laughs> ผมยังไม่เคยต่อย hardcore ครับ ต้องระวังหมัดของทักเกอร์ด้วยครับฉลามขาว โอ
โอ้โห
้
มาแล้ว
ยโดนแล้วนะครับ
แหมเห็นแค่นี้ก็รู้ว่าหนักแล้วครับหมัดของทักเกอร์ซอเรล
วงในครับจับ ตีได้ไหม
โอ้ลุยแหลกเลยครับนักชกจากสหรัฐอเมริกา
แข้งขวาดีครับฉลามขาวต้องสกัดทักเกอร์ไว้ครับ เตะขวาสกัดเอาไว้ครับ โอ้แต่ทักเกอร์นี่แกก็เดินเข้าหาตลอดครับ แม่ วงในยังไม่ทันได้ตีเลยครับอาจารย์อวยพรโดดขวางก่อนเลยครับ
แม่จะถอยหลังรอบวกนะครับฉลามขาวแต่ว่าทักเกอร์ถึงตัวแล้ว
โอ้ตีไปแล้วครับ2ทีครับ ได้อีกไหมแม่กำลังไล่แขนครับ
ขวายังไม่เข้าครับโอ้โหกะบวกหมัดเลยครับฉลามขาว แม่เป็นคนสูงที่ตีวงในได้ดีเลยครับทักเกอร์ซอเรล
ก็อย่างที่เขาว่ากันตามตำราประเภทสูงยาวเข่าดีครับ
ไม่มีเก้งก้างเลยครับ
โอ้โหแข้ง
โอ้โห ขวาดีครับ
แม่มาเป็นไม้คู่ครับอันนี้ดีครับฉลามขาวครับชุดนี้ดีครับ
เอา
โอ้มีเมาครับทักเกอร์ โอ้ต้องกอดครับ
โอ้โหมาทำได้ในช่วงปลายยกนะครับฉลามขาว
ทำดีเลยครับ หมัดมาอีกแล้ว
1-2 แม่แต่ว่าเดินขู่นะครับทักเกอร์ซอเรลครับจะเอาคืนครับหมดยกซะก่อน
โอ้ช่วงท้ายปลายยกนี่แม่ต่อยหมัดได้แม่นขึ้นครับฉลามขาว เด็กหนุ่มวัย18 ปีจากปราจีนบุรีครับ ดูภาพช้าครับนี่เป็นจังหวะหมัดแรกกับแข้งครับแข้งของทักเกอร์ครับ นี่แข้งของฉลามขาวครับและนี่จังหวะนี้แม่สวนหมัดกันครับนี่ครับช่วงท้ายปลายยกก็มาได้หมัดชุดนี้ครับฉลามขาวครับ โดนครับทักเกอร์นี่มีอาการโดนสวนเหมือนกันครับหน้าหงายไปเหมือนกันครับ เอาละครับ ต้องมาดูต่อยกที่2แล้วครับ ฉลามกับอินซีครับ เปิดเกมใส่ก่อนเลยครับฉลามขาว ทักเกอร์คีบตี
โอ้โห
โดนทั้งคู่ครับ
แหมควบเข้าหาแล้วครับทักเกอร์ซอเรลชวนทะเลาะวงในครับโอ้โหเข่ายัดไส้
หักศอกไม่โดนครับ
โอ้เปิดเกมบุกได้น่ากลัวครับทักเกอร์ซอเรล ด้วยรูปร่างด้วยความใหญ่ด้วยเลยครับ มีฟันศอก
แต่ต้องบอกว่าต่อให้ใหญ่ก็จริงแต่ชั่งน้ำหนักนะครับ70 68 กิโลกรัมนั่นเองครับ190 เซนติเมตรเนี่ยครับ ไม่รู้แกเอา ไปเก็บไว้ที่ไหนหมดครับไขมัน
โอ้โหหมัดขวาครับโอ้โห
โอ้ยโดนครับฉลามขาว
แม่มาเป็นชุดเลยครับ อย่านิ่งครับโอ้ฉลามขาว พยายามจะดวลวงในแต่ว่าทักเกอร์มีศอกมาด้วยครับ มีทั้งงัดมีทั้งเฉือน งานงอกแล้วครับวันนี้ฉลามขาวครับไม่ง่ายครับ
โอ้ทักเกอร์นี่แกไม่เปิดช่องว่างแล้วเดินเข้าหาอย่างเดียวเลยครับดูครับจิ้มหมัดครับ เอ้า ฉลามขาวอย่านิ่งครับโดนเข่า โอ้ยเข่าอีกทีนึง
โอ้โหเริ่มจะโดนบทโดนบี้ไปเรื่อยๆเลยครับฉลามขาว
จะหมดหรือเปล่าครับฉลามขาวครับ
แหมมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์น่ากลัวครับ
โอ้โดนหมัดอีก โอ้ยกัดฟันบวกครับโอ้แต่ทักเกอร์นี่ก็ดูจริงๆครับดูครับตี โอ้ยศอก
โอ้จังหวะทำได้สวยจริงๆครับทักเกอร์ซอเรลครับมาเป็นชุด
ทีมงานก็ตะโกนบอกให้ขยันหน่อยครับ แข้งสกัดอยู่ไหม โอ้ยโดนตัดลำตัวโอ้ยมีอาการ
โอ้ย
โอ้ยถอดหัวหนีฉลามขาว
โอ้หายใจแรงนะครับฉลามขาวครับเจอตัดลำตัวเข้าไป ทักเกอร์ซอเรลเห็นเลยแหละครับตามเข้าไปจิ้มลำตัวอีกหมัดหนึ่ง โอ้โหมีศอกฟันมา แตกหรือเปล่าครับทักเกอร์ซอเรล
ยังครับ
โอ้ยังไม่แตกนะครับ
โอ้สุฉลามขาวนี่น่าจะเหนื่อยแล้วครับหายใจแรงครับ กัดฟันเตะสกัดครับ
โอ้ต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับฉลามขาวครับเหลือประมาณ25วินาที
บวกกัน
โอ้โห ลากมาตีได้ไหมครับทักเกอร์ซอเรลครับ มาอยู่หน้าบ้านของฉลามขาว โอ้ไม่มีหมดแรงครับเดินเข้าใส่เหมือนเดิมครับ พยายามจะถอดหัวหนีครับฉลามขาวแต่ไปไหนไม่พ้นหมดยกที่2ครับ
โอ้โหวันนี้นี่งานช้างเลยครับฉลามขาวครับ ดูครับภาพช้าครับนี่โดนแข้งของทักเกอร์เข้าไปครับ นี่เป็นจังหวะสับศอกดีว่าติดบังครับ โอ้หมัดที่เข้าเลยครับ ศอกคอซ้ายขวา นี่เป็นศอกครับ ก็พยายามจะบวกครับโอ้โหโดนซ้ายตัดลำตัวเข้าไปอีกครับโอ้สายย่อครับแหมดีว่าอาศัยเชือกครับ นี่เป็นจังหวะบวกศอกครับ ก็ได้อยู่ครับฉลามขาวครับ อ่ะมาลุ้นกันอีกหน่อยครับยกที่3ครับ
เดินปรีเข้าหาเหมือนเดิมครับทักเกอร์ซอเรล ต้องออกอาวุธเยอะๆครับฉลามขาวครับ โอ้โหกรรมการเตือนเลยครับต้อง เดินเข้าหาคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ
ฉลามขาวบอกผมจะเดินยังไงล่ะครับจาน <laughs> เขาเดินโอ้ยโดนซ้ายตัดลำตัวครับ
โอ้โหถือว่าเป็นจุดอ่อนนะครับลำตัวครับโดนไปนี่มีอาการตลอด
โอ้น่าจะเล็งแล้วล่ะครับทักเกอร์ครับ ใส่หมวกกันน็อกเข้าหาครับแล้วก็ซ้ายตัดลำตัว
กดมาตีตีเข้าไปครับโอ้โหอย่านิ่งครับแม่ฉลามขาวครับ <laughs> สารภาพแล้วหรืออย่างไรครับ
โอ้ไม่ได้ครับ จะสารภาพง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้ครับฉลามขาวครับ บวกหมัดไป
โอ้ดูเหมือนว่าหายใจแรงครับ กรรมการเตือนอีกแล้วต้องนับโอ้ต้องนับเลยครับเพราะว่าไม่มีการตอบโต้เลยครับฉลามขาว
ดูหายใจแรงครับ หมดหรือเปล่าครับ
9 10ไปเลยครับโอ้โหไม่ไหว้เลยครับ
โอ ยไม่ไหวครับ ก็เซฟนักมวยครับ ก็ยังแค่18 ปีครับยังมีเวลากลับไปพัฒนาได้ใหม่ครับฉลามขาวเวนะมวยไทยครับ
โอ้ก็อย่างที่เห็นนะครับเจอเข่าไปเยอะๆนี่ฉลามขาวนี่ตื้อไปเลยนะครับแล้วก็โอ้ยืนได้ด้วยหัวใจจริงๆครับ
ต้องยอมรับแหละครับแกไม่ทิ้งตัวครับ
ดูกันอีกครั้งครับภาพช้า
โอ้โหดูซ้ายตัดลำตัวครับถอยกรูดเลยครับ
โอ้โห แม่ซี่โครงนี่รวนแน่นอนครับ
แล้วก็เข่าช้ำไปที่ซี่โครงด้านขวาอีกครับ โอ้ยแทบจะยืนไม่อยู่ครับ แล้วนี่เป็นจังหวะดูกันเด้งตีครับโอ้โหเข่าแหลมๆครับ โอ้นับถึง10เลยครับกรรมการอาจารย์อวยพรเขียวกุ้งครับ